ริ้วรอยบนผิวหน้าในคนอายุเกิน 50 เนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากแสงแดดนะครับ ผิวพรรณคนเราเนี่ยจะถูกทำลายด้วยแสงแดดได้เป็นสาเหตุหลักสำคัญที่สุดเลยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่ การใช้ชีวิต บางคนชอบนอนดึก ชอบเที่ยวกลางคืน ก็จะเกิดริ้วรอยได้ง่ายกว่า รวมถึงพันธุกรรมด้วยครับ ริ้วรอยที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของคนอายุเกิน 50 นะครับ ส่วนใหญ่ก็มาในรูปแบบของริ้วรอยตรงหน้าผาก ตีนกา หรือการหย่อนคล้อยของผิวหนังครับ นอกจากนี้ลักษณะหนึ่งที่พบได้บ่อยๆก็คือสีผิวจะออกเหลืองๆ ซีดๆ ดูไม่มีชีวิตชีวาครับสำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง 50 นะครับ และต้องการจะชะลอไม่ให้เกิดริ้วรอย หรือต้องการจะให้ริ้วรอยนั้นเกิดไม่มาก ขั้นตอนแรกเลยครับ คือ 1 ต้องทาครีมบำรุงผิว ดื่มน้ำมากๆ นอนให้พอ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยครับ ในรายที่ต้องการการดูแลรักษาเนื่องจากริ้วรอยมันเกิดขึ้นมากแล้ว เรามีนวัตกรรมเยอะแยะเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะใช้นี่ก็คือเราจะใช้แสงเลเซอร์ยิงลงไปบนผิวเรา ปัญหาของริ้วรอยในคนอายุเกิน 50 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นริ้วรอยที่ค่อนข้างจะลึก ต้องอาศัยเลเซอร์ที่มีพลังงานค่อนข้างสูง และลงไปได้ลึก นอกจากนี้สิ่งที่เราใช้ก็คือคลื่นเสียงครับ คลื่นเสียงนี่ก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถช่วยยกกระชับผิวให้กลับมาตึงได้ครับ การดูแลหลังจากการรักษาด้วยเลเซอร์นะครับง่ายมากครับ หลังทำเนี่ยจะไม่มีใครทราบเลยว่าเรามาทำเลเซอร์ เพราะว่าจะไม่มีร่องรอยใด ๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว อาจจะมีเพียงรอยแดงเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีผิวแห้งบ้าง ซึ่งก็แก้ไขได้โดยง่ายๆครับ ก็คือทาครีมบำรุงผิว ส่วนการใช้ชีวิตก็เป็นไปตามปกตินะครับ จะเล่นกีฬา จะใช้ชีวิตกลางแจ้งเหมือนคนปกติทุกอย่างสำหรับคนอายุเกิน 50 นะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ยอายุขัยของคนเราเนี่ยยืนยาวขึ้นนะครับ เรามักจะบอกกันเสมอว่าหลังอายุ 50 แล้วเราไม่ต้องดูแลตัวเองแล้ว อันนี้อยากจะบอกว่าสมัยนี้อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูหันมาดูแลตัวเองนะครับ เพื่อให้ชีวิตเราสดใสยิ่งขึ้นครับ